สวัสดีค่ะ วันนี้ Short Pick a Card ของเรานะคะ มาทั้งหมด 2 กองนะคะ 3 ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณพลังงาน 1-3 เดือนนะคะอ่ะกองที่ 1 กองที่ 2 ไปเริ่มสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ข้อความแรกของคุณนะคะอ้าวจะมีความสุขนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โอกาสที่สำคัญกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ข้อความที่ 2 จงให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือผู้คนนะคะ ที่คุณได้เจอประเด็นมาได้ไม่นานนี้เอง ข้อความที่ 3 นะคะ ความจริงนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ความเชื่อจะนำพาคุณไปสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ภายใน 3 เดือนนี้ มาสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ สาวกตะเกียง กองที่ 2 นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าคุณทำอะไรอยู่นะคะ คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ ความช่วยเหลืออยู่รอบตัวคุณนะคะ ข้อ 2 ว้าว ความสำเร็จค่ะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ๆ ข้อ 3 listen to your intuition นะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง